สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กะมาถ่าย เบิ่งอีพอแล้วเอาน้ำเข้าบ่อเด้อพี่น้องเอ้ย กะสิซอยกันแหละบ่าวเพชร บ่าวทรายบ่าวทรายคน อัน ลูกหญ้าเด้อพี่น้องนี่แหละลูกชายเพิ่นลูกชายหญ้าลูกคนเล็กเพิ่นเลย แต่ เป็นคนน้อยนะแต่ไม่ได้ตัวน้อยนะตัวใหญ่สูงระดับ180กว่าเลยนะคะ สูงอ้วนใหญ่ <laughs> บ่าวทรายนี่แหละพี่น้องก็เลยอัน มาอยู่ซอยกันนี่แหละ เพราะว่าบ่มีคนซอยเท่าพ่อ ก็เลยมาเฮ็ดซอยพ่ออันเราก็สิเอาน้ำเข้าหม้อ บ่ออันนี้ค่ะ มันเป็นบ่อที่มันจับกุ้งมื้อนั้นแหละพี่น้องพากันลุยกันอยู่หน้าประตูนี่พี่น้อง นี่ลุยกันอยู่หน้าประตูนี่ พุ่น พุ่นมาหน้าน้อยกับย่าเฮ็ดเพียงนะ เอ้ย สวัสดีค่ะก่อนคุณย่า
จ้าทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอัตเตอร์ยิ้มอัตเตอร์ <laughs> อยู่ได้ละบ่
นี่มาเตือนใช่เขาไหม อันนี้ได้ก็พออัน นี้พอเฮ็ดแบบใดก่อน
ใช้อยู่เบิ่งดู
ได้แล้วบ่
มันบ่พ้นขอบบ่อบ่
เออ
หาอะไรดันหาอะไรดัน
เอามาใส่อันนั้นเข้าไปนะ
ดันดันดัน
โอเค
นั่น
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายพี่น้องสวัสดีครับ
อืม
เรียกได้พอ ซอยพอลากเครื่องพี่น้อง เพิ่นสิพอเฮ็ดหยังก่อน
เอาน้ำเขาบ่อ
เอาน้ำเข้าบ่อพี่น้อง
ปล่อยกุ้งบ่อทางใดลงมาอีกอันนั้นดิ
อันนี้เนื้อได้ยา
นั่นแหละนั่นแหละ
บ่ได้ตายบ่บ่นะบ่ได้ตายบ่
แล้วมันเริ่มตายเลยเดี๋ยวลงนี่
อืม พูนพี่น้องสมุน
รอบนั้นเอาลงมันตายไป
แดงน้อย
รอบว่างานเอาลงมัน
ได้เลย
อันนี้นี่จะอายกล้องเด้อพี่น้อง หลานไส้
<laughs> น้องชาย
น้องไส้ มาอันบ่าวเพชรนั่นอุตส่าห์มาทำความดีเฮ็ดพิธาเมื่อกี้นี่
เอาแขนขาแขนเคล็ดอีก
ยั่วละลันปัดเลย
อยู่รอนี่การรถ
จะเอ
จะเอ
จะเอ มานะ โอ้ยตัวจะเป็นเขียว
คือยังคัดได้พ่อดูดเยอะพ่อนะพ่อนะ
โอ้ยจักหน่อยมันก็ท่วมฮอดพุ่น
แน่นอน
ท่วมเพิ่นข้อขึ้นหมด
น้ำขึ้นบ่
น้ำกำลังจะเริ่มขึ้นนี่
อันนี้นี่พี่น้องคิดเบื้องว่าถ้าเกิดเขาเอาไปดูดหน้าแหมเอาไปดูดให้หน้าเขาแม่เนาะ
ไปดูดแม่ลากไปดูดเอาปลา
ไปดูดจับปลาอยู่บ้านเฮาเนาะบอกคือคัก
จับปลาขอน
จับปลาก่อนไปพี่น้องเรียบร้อยวันนี้แต่พ่อเพิ่นกะสีนั่นแหละพี่น้องเป็นว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังจากกัน ย่อเครื่องซอยเพิ่นแล้ววันนี้ก็มาตึกป่าต่อพี่น้องบ้านนี่ได้บ่พ่อ
คือว่าเดียวบางกันไล่มา
มาเบิ่งกันผู้ขยันพี่น้องตึกป่าอีกแล้วพี่น้องโอ้ยที่พ่อป้ารอบเดียวที่พ่อนี่
เดียวนี่แหละมันไล่มาพอดี
ป้าพี่น้องว่าเพชรมาท่านผู้นี้พี่น้องได้เห็นช็อตเด็ด มาตอนเล่าขึ้นมาแล้ว เอ้ยคักอีนี่เมื่อกี้นี่ข้าไปซื้อหมูกระทะมาฝากงานำ พี่น้องไปในป่าคักบ่แต่ว่าไปไทยพี่น้องเบิ่งก่อน สุดยอดเลย พอดีบักหำตึกทางพุ่นเจ้าตึกทางพี่มันเลยลัดกันเนาะ อันนี้มาเป็นกลุ่มเลย เพิ่นทางพุ่นเพิ่นก็ได้เต็มแหเลยพี่น้อง น้องคนในบ่อนี่แหละ <laughs> แต่ยังพอบางในกันนี่กันนะ ฟาดพ่ออะไรแล้วพ่อเนี่ย
ฮะ
มันพ่ออะไรวันนี้มันจักโลแล้วเนี่ย
โอ้ยเพิ่งจะ
มืดมืดเด้อพี่น้องมันนั่นบ่เพชรบ่ได้เปิดแฟลช
โลก นี่ก็สิได้หลายกว่ามั้ง
เออครับ ทำให้ร่วมกันมันได้3 โลได้ไปพ่อเนี่ย
อืม
เพิ่นยายจีดังไฟเฮ็ดหมูกระทะถ่าแล้วเพิ่นไปซื้อมาให้เรา
โอ้โห
เพิ่นว่าถ่าปูก่อนมาแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้อง
ว่าหมูกระทะเขาบอกกันมักคือหยังก็ได้ไป
เออก็ซื้อ
เพิ่นเหลียมาเนี่ยเพิ่นเหลียมาให้พากันมาเฮ็ดกินเนาะว่างำงำงำ
มาเพื่อน เออ ซื้อมาให้ชุดใหญ่เลย
ยังบ่กล้าออกสังคม
<laughs> มันจะอายว่ากล้าออกกล้องวางสิบ่แม่นว่ากล้าออกสังคม <laughs> เขาจะอายกล้อง เออ มันมีอันกุ้งพอ
อืม
นี่พี่น้องอันกุ้งกับกุ้งกันแค่นี้เดียวกันกับเฮาเลี้ยงนะแล้วมันนั่งโตน้อย พี่น้องว่า
แบบนี้ได้เป็น20-30ตัว ยังไง
เอาได้แต่พอให้ไปแล้วบ่เป็นไปเบิ่งน้องมนต์กันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย บงออนได้แมสปิดปากสีดำเลย คลิปนี้ก็มีข่าวดีค่ะ พี่น้องมีข่าวดีเด้อค่ะเนาะลูกนะ วันนี้มานาจะกินอะไรนะ วันนี้มานาจะกินอะไรนะป้าลักซี่ มื่อนี้เด้อพี่น้องค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆอันออกมาเอาเงินเด้อพี่น้องค่ะมื่อนี้ออกมาเอาเงิน ซื้อไอติมซื้อไอติมแล้วก็ ซื้อแนวแซ่บไปกินค่ะ พี่น้องค่ะ อันป้าลักซี่ของน้องมานาเพิ่นฝากเงินมาให้3,000 บาท พี่น้อง3,000 บาท ขอบคุณป้าลักซี่ขอบคุณพี่ลักซี่หลายๆเด้อขอบคุณขอให้พี่ลักซี่เจริญรุ่งเรือง
ลักซี่
ฮะ
ลักซี่ ลักหรือลัดนะ
ลักซี่
ลักซี่
<laughs> โอ้ยสื่อกันจะเป็นเซ็กซี่ให้เนาะ
เข้ามากับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพิ่นฝากมา3,000
คน
บาทพี่น้อง3,000 บาทนี่ค่ะโชว์เงินก่อน3,000 บาทนี่เด้อค่ะได้รับแล้ว3,000 บาท แต่ก็ มันก็เลยซื้อไอติมซื้อหยังนะคะเอาเงินเจ้าของซื้อก่อนแต่เงินนี้เอามาโชว์พี่น้องค่ะ เงินนี้เอามาโชว์นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับมนว่ามันหลายขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆมนก็ซื้อพอดีละมนก็เลยมาซื้ออัน ได้ไอติมให้น้องมะนาให้บ่าวเพชรให้ทุกคนแจกเบิดทุกคนได้มาประมาณ10แท่งแหละซื้อไอติมแท่ง
โอ้ ย ขอบคุณหลายๆเด้อแย่แย่จะลั่นเจริญรุ่งเรือง
อัน ค่ะ แล้วก็พอดีเลยกับย่าเพิ่นว่าเพิ่นจะกินหมูกระทะเพิ่นว่ามนถามว่าย่าจะกินหยัง อันที่จริงเพิ่นกับอันไห้มนอะไรไห้มนไห้น้องมะนาให้ครอบครัวแต่ว่าย่าเพิ่นก็จะกินเพิ่นก็เลยว่าออกไปซื้อไอติมก็เลยสิซื้อหมูกระทะมาให้ย่านำชุดหนึ่งมนเลยซื้อหมูกระทะมาให้ย่านำพี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่น ได้คนละชุดกับย่าพี่น้องของมนกับบ่ละมื้อแลงจังสิกินเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะไอติม ดิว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 10แท่งเลยนะคะมีทุกอย่าง เอาไว้ถึงบ้านก่อนนะคะแล้วค่อยดูโอเค
หวัดดีจ้าโอ้
มาหอดแล วมาหอดแล้ว
ยหอนเงินหอนซานแล้ว
เฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
อันนี้ให้ไอ้สาว
อัน
เอาไอติม
ไม่หยังล่ะเอาทองคำให้น้องบ่
ไอ้
โอ
สาวกับไทยอ่ะไอ้ทราย
้ สาวกระจาย
<laughs>
โอ
คนละอัน้
ยไปยังมีไอติมมาต่ำ
นี่มาหน่อยเอาตัวนี้ลูก
ภาคน้องอีกต่างหากโอ้ย
อันนี้ลูกของลูกนี่ นี่ของหนูรสส้ม โอเค
บอกแน่ว่าอันสาวกับชายนี่แม่นผู้ใดบอกแน่ผู้ที่น้องพี่ถามเออ
อันนี้ น้อง กับลูกย่ากับน้ำน้องอะไรพี่น้อง
เออ แม่น พอเพิ่นผู้เพิ่นบ่จักเพิ่นว่าไผน้อบัดนี้ว่า
กินลูกกิน
ไปข้างนอก
นี่กินกินไอ
เออ
ได้
ติม
กินไอติมไม้หนึ่งสองไม้ก็ยังมีน้ำใจมาภาคน้องเนี่ยดู
<laughs> แม่น ไม่ใช่มีแต่ไอติมนะครับ
ได้
อ้าวของย่า
มีอะไรอีกครับแม่
นี่
นี่ของย่า
อืม
ปู่กินไม่เป็นเราก็ต้องซื้อให้กิน
<laughs>
นี่เดี๋ยวมีของมาฝากด้วย
อืม นะมึงพี่น้องมึงแม่นยังเพิ่นแบบกันเพิ่นแม่นอิหยังล่ะแม่
เห็นไหม
หมูกระทะ
อ่าดูตะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปา
ว้าว
ดโต
คนละชุดกับย่า
หมูกระทะหมู
ของย่าชุดหนึ่งของหนูชุดหนึ่ง กินด้วยกันข่อยจะไปปาร์ตี้อยู่เทียงนาน้อย
นี่
แม่พี่น้อง
ได้หมูกระทะมากินพร้อมเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยของย่า
บ่เลี้ยงปูเราก็ได้เนาะไปอยู่กับน้ำโอ้เจ้าไปเฮ็ดกินอยู่กับน้ำปูเจ้าติ
ใช่เย็นนี้แหละ
เราทะเล
ปูเต็มคู่ขาย500เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องว่าเอาเมียกินแต่สาวมน
ว่าคล้ายเลยพี่น้องเขาใช้ได้ปู
รอมันขึ้นก่อนเนาะ โอ
อันนี้ให้ย่าเด้อ
้
สุกอันนี้สุก
นี่ของย่า
อืม
ของย่าทุกคน
ชุดละ 299อันนี้ก็ขอบคุณพี่ลัคซี่นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งเงินมาให้
อืม ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
3,000 บาทพี่น้องคะเมื่อเงินสิละได้มาแล้วก็มาให้ย่ากินน้ำกันพี่น้องคะ
อืม
บ่กินผู้เดียวยันอ้วน
แบ่งกันกินปูทุกคน
<laughs>
คิดถึงปูคิดถึงย่า
แม่น
นั่นแหละ
โอ้
ก็มี
แล้วก็
ย
อยู่แค่นี้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ใช่
<laughs> มีแต่ปูกับหญ้า
อันนี้ค่ะของบ่าวเพชร
แม่นอิหยังอะเนี่ยโอ
ไอติม้
ครับขอบคุณครับ
ย่าก็กิน่
แม ลูกข่อยเบิ่งพี่น้องเขาเบิ่งอันนี้
กินไอติมบางว่าน่ากินไอติม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้กินไอติมยังได้มาหันเขากำแพง
ชอบ
<laughs> เอาโชว์กินระวังลมปองเด้อ
แช่บะโลกเกม
มาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
แช่บะโลกทุจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณป้าลักซี่ขอบคุณจ้า
ทุจ้ากัน หัวจักหัวจ้าหัวจักกันว่า
โอ้ยจ้า จ้าก็เป็นด้วย
ทุจ้าได้พี่น้องกันนะเพื่อนนะ
เอ้ยเอิญ
ทุจ้าทุจ้าเอ้
เอ อ <laughs> เออนอนตบมือได้พี่น้อง <laughs> เป็นได้ยังอย่างหน่อยจังหูจักคำว่าทุจ้าเด้อเออ
ยเก่ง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  แซ่บปะลูก แม่ ป้าลักซี่ฝากเงินมาให้อีลา
เออ
เมียน
กินไอติม
เออ
อยากกินยังก็กินก็เลยซื้อไอติมอ่ะซื้อมา
<laughs>
ไอติม
10 แท่งพอได้แต่ให้ร้านไปอีก2 คนผลเมื่อแล้ว
อืม
ให้เด็กน้อยอยู่น้ำกันนั่นแหละ
ให้น้องก้า
น้องกาก้า
อืม
กาก้ากับอะไรกับลิงลิง
กะลิงลิง
ลิงลิงลืมนิงนิง
อันนั้นลูกหลานเจไงเพิ่น
ก็ขอให้น้องร่ำรวย
แมน ครับ
ตลอดไปก็ ขอให้รวยเท่าไหร่ก็ขอให้รวย
แมน
สุขภาพ
รักษา
ให้ฮัก
ร่างกายแข็ง
สุขภาพด้วย
กันยัง
แรง
ให้ฮักกันยังนี่ตลอดไปเนาะยาเนาะ
ฮักกันคือเก่า ใช่
แม่นค่ะ
ใช่ครับ เอาวันนี้เขากับกิโลไม่หาเตรียมเฮ็ดเฮาคือกันล่ะยามันก็สิได้ไล่สวดเพิ่นนั่นตัว <laughs> ถึงใกล้ถึงเวลา
ได้เดี๋ยวเอาไอติมไปให้น้องเด้อเดี๋ยวมันละลาย
เออแมนอยู่มันจะได้โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณพี่ลัคซี่ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจงาม ฝากเงินใหม่ครอบครัวหันษา3,000 บาทเด้อครับผมขอให้เอี้ยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานธุรกิจของเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อน ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดเด้อครับพรไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ